YouTube ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ homemade นะคะ ก็ไปดูกันเลย อันนี้อันแรกก็จะเป็นเค้กนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้มันบีบไม่ได้มันแข็ง หน้ามันแข็งนะ แต่ขอบมันนุ่ม ข้างหลังก็นุ่มนะต่อไป อันนี้เราแพ็คใส่ถุงอันเดียวนะ ต่อไปก็เป็นเค้กเหมือนกัน เราก็จะบีบให้ดูนี่นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นยำโรนะคะ แต่ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ขอโทษด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำอีกเดี๋ยวเราตัดไปแล้วแหละค่ะ อยู่ในกล้องมันไม่ค่อยสโลว์นี่ค่ะไส้สังขยานะคะ ต่อไปก็จะเป็นไอศครีม เดี๋ยวเราบีบให้ดู ขึ้นช้าอยู่นะ ช้านิดเดียวเองท็อปปิ้งนี่นะคะ เค้กค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขนมปังนะสังขยานะค่ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเค้ก อันนี้ขอบอกว่าสโลว์นิดนึง เราพูดจริงๆนะ มันสโลว์นิดเดียว ตรงนี้มันก็ขาดแล้วด้วย ไส้สตรอเบอรี่ ก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย